พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราละทิ้งทรัพย์สินเงินทอง แต่สอนให้หาทรัพย์อย่างถูกต้อง และบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด เพื่อให้เรามีความสุขในปัจจุบัน หลักธรรมที่นำมาซึ่งประโยชน์ในปัจจุบัน หรือทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ ประการที่หนึ่ง อุฏฐานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่น หมายถึงความขยันหมั่นเพียร ไม่เกียจคร้านในการประกอบอาชีพสุจริต รู้จักจัดแจงกิจการงานให้เรียบร้อย และไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ประการที่สอง อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษา เมื่อหาทรัพย์มาได้แล้ว ต้องรู้จักเก็บรักษาให้ดี ไม่ให้สูญหายไปเพราะโจรภัย อัคคีภัย หรือนำไปใช้จ่ายในทางเสื่อมเสีย ประการที่สาม กัลยาณมิตตตา คบคนดีเป็นมิตร จงคบหาสมาคมกับผู้ที่มีความประพฤติดี มีศีลธรรม เป็นคนซื่อตรง ไม่คบมิตรที่เป็นนักเลง หรือผู้ที่ชักนำให้เสียทรัพย์และเสียโอกาสในการทำความดี ประการที่สี่ สมชีวิตา เลี้ยงชีวิตพอสมควร คือการรู้จักประมาณตนในการใช้จ่าย ให้รายจ่ายสมดุลกับรายได้ ไม่สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายเกินตัว และไม่ตระหนี่จนชีวิตเป็นทุกข์ เมื่อหาทรัพย์มาได้แล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราแบ่งทรัพย์ออกเป็นสี่ส่วน เพื่อให้เกิดความมั่นคงและความสุขสูงสุด หรือที่เรียกว่า โภควิภาคสี่ ส่วนที่หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับเลี้ยงดูตนเองและคนที่ควรบำรุง เช่น บิดา มารดา บุตร ภรรยา หรือใช้ทำบุญในสิ่งที่เหมาะสม ส่วนที่สอง และส่วนที่สาม รวม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับเป็นทุนประกอบการงาน หรือลงทุนเพื่อให้ทรัพย์สินนั้นงอกเงยและเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น นี่คือส่วนที่ต้องใช้ความกล้าและความชาญฉลาด ส่วนที่สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับเก็บไว้ในยามฉุกเฉิน หรือเป็นเงินสำรองสำหรับป้องกันอันตราย ภัยพิบัติ หรือเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน การมีส่วนนี้ทำให้ชีวิตเรามีความมั่นคงและไม่ประมาท การหาทรัพย์ตามหลักพุทธศาสนาจึงไม่ได้เน้นแค่ปริมาณ แต่เน้นที่ความถูกต้อง สุจริต และการบริหารจัดการอย่างมีปัญญา เมื่อเราทำตามหลักทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ และโภควิภาคได้อย่างสมบูรณ์ ความสุขและความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างยั่งยืน